สวัสดีนะนะสวัสดีเพื่อนๆและก็ผู้ที่นิยมชมชอบกัน ตกปลาทุกท่านนะครับ ครับแซนวอล์ก Channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะ ผมจะไปลองหมายเดิมนะหมายนครหลวงสวัสดีทุกคนฮะ มาอีกแล้วครับกับหมายเดิมฮะที่นี่ฮะ หมาย หมายดังนครหลวงนะ วันนี้ก็ ออกมาจากอ่างทองนะก็มาแวะดูหมายที่ ที่เดิมที่เคยตกนะพอดีมีนานะเขามาตกกันอยู่นะ นี่เลยครับ นี่นาตาฮะ
อ๋อสวัสดีครับ
นี่ นาตามามาไกลเลยฮะนาตามาจากสระบุรี
อ่ากลับมาจากแก่งคอยสระบุรีครับ
นี่ครับ เซียนเซียนปลาครับมาไกลเลย
โอ้โหหัดตกครับหัดตกเด็กหัดตก
<laughs> แล้วฝากช่องหน่อยจากช่องหน่อยครับ
ครับผมครับผมนัตต้านะครับจากช่องสามสอหาอยากหากินนะครับก็มีโอกาสได้มาตกหมายนี้ก็มาตามนักแซนนี่แหละครับพอดีมีโอกาสได้ดูคลิปนักแซนแกครับ
<laughs>
ก็เลยมาลองดู
อันนี้เรา นี้เราก็มาลุ้นด้วยกันฮะว่าจะมีตัวไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันไหมนาตาเขาลงหลายคันเลยฮะ
<laughs>
แต่ผมก็เอาพอไปทำกับข้าวเย็น ขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์สักพักฮะ
ครับผมมันๆครับนักแซนครับผม
แล้วลุ้นด้วยครับมันๆครับมันๆครับผม ลุ้นกันไปสัก พักหนึ่ง วันนี้ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งนะ ยังพอมีเวลาตกครับ ก็ยังพอหา กับข้าวเย็นวันนี้นะ วันนี้มี นานานี่เขาตก ชิงอยู่นะแล้วก็นนอีกคันหนึ่ง แล้วก็ นาตาครับผม ก็ทำช่องเหมือนกันฮะ ก็ลุ้นไปด้วยกันวันนี้ แต่ยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลยนะขอตัวเตรียมอุปกรณ์สักพักครับ แล้วลุ้นไปด้วยกันแซนบล็อกชินะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ ก็เพิ่งเตรียมของเสร็จฮะ เราก็จะลองลุ้นดูว่าวันนี้ เราพอจะ ได้ตัวไปทำกับข้าวเย็นหรือเปล่านะขอตัว โยนเบ็ดแป๊บนะฮะ
เอาเอาเอาอย่างนี้
ยัง
ไม่ไหวไม่ไหวเอา การไปนั่งตากแดด นั่งดูหน้าดินดีกว่า
มันกระแดกคือเอาตัว
โอ้ใจแดด
เนี่ยมาสิว่าข่อย
มักสกิลนะครับ
โอ้ยไว้ไว้ไว้
อย่างเงี้ย เย็น
โอ้
แล้วก็ยังไม่ถึงได้เจ็บนะ
โอ้สั้นหันละ
นี่แหละผมถ้าได้ตกสปิวไม่ทน
มาเลยฮะแต้มแรกของหมายตรงนี้ ลูกปลาพันปลาครับลูกปลาพันปลา ไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก่อนฮะ อาหารเย็น หนึ่งแต้มครับที่นี่ ได้มาแล้วลูกปลาพันปลา
ไม่ต้อง
ไม่จำเป็นครับ
ไม่ไม่
เนอะผมนึกว่าต้องเป็นกุ้งเป็นอย่างเดียว
แต่แช่แช่ไว้อย่าให้มันเหม็นแค่นั้นแหละครับ
ให้มันเน่า
มันจะขาวป่ะ
มันแข็ง
ถ้าน้ำแข็งไม่ไม่น่าจะขาวนะ
ถ้าขาวไม่น่าจะได้นะเปื่อยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยเราไปซื้อตรงที่เขา ยำกุ้งฝอย
จ่ายกุ้งเต้นไง
ไม่เต้นมาแล้วเรา
ใช่ สหรัฐนคร
อืมที่ไหน
โอ้
มีไซส์มานิดนึง หลังจาก
สี่ร้อยไร่
ปลาไปแอบอยู่ตรงไหนเนาะ สี่ไร่เลย
บ่อดินเสนา
อ๋อพี่จะงานตรง โอ้ใช่ดี
ถ้าเล่นอันนี้แล้วต้องขยันปั้นเหยื่อใช่ไหม
ใครขอสามชาเนี่ย
ยิ่งวันทำงานนะสามเช้าตลอด ขับผ่านขับสวนกัน
โอ้โหนี่
นั่นก็ได้ตั้ง ไอ้หน้าคือ ยังองครักษ์อ่ะเฮ้ยยัง
เหียงล่ะ
มา มาเลยฮะแต้มแรกของหมายตรงนี้ ลูกปลาพันปลาครับลูกปลาพันปลา ไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก่อนฮะ อาหารเย็น หนึ่งแต้มครับที่นี่ ได้มาแล้วลูกปลาพันปลา มาแล้วปลาคู่ปลาทูปลาทู <laughs> มาแล้วแพ็คคู่ฮะปลาทู เกี่ยวมาตัวนึง ครับทุกคนตอนนี้ก็ บ่ายสอง สี่สิบกว่าแล้วนะ ก็ยังเงียบฮะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถือว่ามาพักผ่อนครับ แต่ทีมงานนะตาก็ได้ไปเยอะแล้วฮะไม่รู้ว่าเย็นนี้จะขนกลับไหวหรือเปล่าไม่รู้ ก็น่าจะปวดแขนกันยกใหญ่ฮะเนี่ย วัดกันใหญ่เลย นั่นไงฮะน้าตาอีกอะ ส่วน ช่องเราก็ นั่งดูลูกปลาพันปลาไปฮะ วันนี้ปลาค่อนข้างจะตัวเล็กแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่ามาพักผ่อน แต่ก็ได้ตัวอยู่นะถึงไม่ได้เยอะก็ตามได้ตัวอยู่พอ เอากลับไปทำกับข้าวเย็นนะ ส่วนนาตาก็วัดจนปวดแขนนะวันนี้
อ่ามาแล้วครับ
ก็ลุ้นๆกันไปต่อฮะว่า เราจะได้ ตัวที่มีพอมีไซส์หน่อยไหมเพราะว่าที่ได้มาก็ไซส์ทอดนะไซส์ทอด แต่ก็ลุ้นกันไปต่อครับ ไป
นั่งก็ได้ตะ ไอ้หน้าอำเภอ ยังองครักษ์อ่ะ ไม่ยัง
ทั้งวันไหมนับ
ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้อง
นับตัวสุดท้าย
ไว้กันแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ สามโมงสี่โมงฮะกับสี่โมงละ ก็พอได้ปลาไปทำกับข้าวฮะ นี่ก็เป็นผลงาน แป๊บนึงมีตัวเล็กฮะ ไม่เป็นไร ก็ได้กับข้าวเย็นละ ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่รับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบนะ อี พี นี้ก็ไม่ได้มีปลาใหญ่มาให้เพื่อนๆได้ดูนะ แต่ก็มาตกหาไปทำกับข้าวเย็นฮะ สำหรับทีมงานนาตาก็ไม่แน่ใจว่าจะขนกลับบ้านไหวหรือเปล่าเพราะว่า วัดวัดวัดจนปวดแขนนะ ไงครับนาตาวันนี้
วันนี้สนุกครับสนุกไม่ผิดหวังเลยครับมาตาม
<laughs>
หลังครับมาตาม
มาตามคลิปนะแซนนี่ไม่ผิดหวังครับ
อันนี้คือ เห็นคลิปที่ผมเคยลงเขาก่อนนะ นาตาก็ตามหมายมาตามมาตามรอย ก็ได้ไปเยอะเลยฮะ
เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
อ่ะมาดูผลงานของทีมงานนาตากันว่า จะขนกลับบ้านไหวหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> โอ้โห ก็ให้นาตาฝากช่องแล้วกันนะอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผมช่องสามสอหาอยากหากินนะครับผม ก็ มีโอกาส ก็เดี๋ยวคงได้เจอกันกับน้าแซนนี่ครับ
<laughs>
ตามดูคลิปแกเรื่อยอยู่ครับเผื่อแกมีหมายเด็ดๆ
วันหน้าก็คงอาจจะได้ตามรอยนาตาบ้างนะฮะ ครับก็สำหรับวันนี้เราคงต้องไว้กันแค่นี้นะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าฮะว่าจะ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมยามว่างวันหยุด อะไรนั้นขอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายฮะ